สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มแชร์ใน TikTok นะคะก่อนอื่นเลยเข้ามาในเว็บไซต์นะคะ Google ก็พิมพ์คำว่า เค เอ็น เค Social นะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ เว็บไซต์จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Instagram นะคะ สามารถเลือกใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันเลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดตรงม่วงๆตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ตัวนี้แล้วนะคะ เว็บไซต์ เค เอ็น เค Social หมวดคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้มีอยู่หมวดหมู่อยู่ตรงนี้ค่ะ มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ และหลากหลายบริการด้วยนะคะ เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยค่ะ วันนี้จะเลือกบริการของ TikTok นะคะ เพิ่มแชร์นะคะ บริการตรงนี้ขอเลือกเป็นอันบนสุดนะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการ คัดลอกกันไปเลยค่ะ ค่ะ คัดลอกกันมาเลยนะคะ ยอดเดิมของแชร์ตัวนี้อยู่ที่เยอะมากหมื่นกว่า ขอเป็นยอดแชร์อันนี้ละกันนะคะนอน้อยๆหน่อยก็ประมาณอยู่ที่ สามสิบสาม นะคะ ยอดแชร์คัดลอกมาได้เลยนะคะ นำมาวางได้เลยค่ะ จำนวนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ใส่ไป หนึ่งร้อย นะคะ ในราคา ศูนย์ บาทเองนะคะ ไม่ถึง หนึ่ง บาทเลยค่ะ หนึ่งพัน ในราคา เก้า บาทก็ใส่ไปสัก ห้าร้อย นะคะ ในราคา สี่ บาทกดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะหากเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์นะคะ ส่งที่ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะสถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันค่ะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ สอง ช่องทางค่ะ ก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code กับคริปโต สามารถสั่งจ่ายกันไปได้เลยนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดตรงด้านขวามือตรงรูปต่างๆตรงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยค่ะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ส่งตัวไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปย้อนกลับดูนะคะ ว่ายอดแชร์ขึ้นกันหรือยังนะคะ เป็นตัวนี้นะคะ ก็ต้องกดด้านในแหละค่ะ เพราะว่าเพิ่มเป็นแชร์โทษทีนะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้ยอดแชร์ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็น คีโซเชียล